หญ้าแมวเข้าไปข้างเนี่ย ต้องให้กินไว้ก่อนเพราะว่า ช่วงนี้ อากาศเย็น เดี๋ยวเขาจะไม่สบาย พอได้หญ้ามาโอ้โหดูสินะ กินกัน น้องมีตัง กับ น้องขาว นี่เขาก็เป็นไข้หวัดแมวมารอบหนึ่งแล้วแต่หาย รักษาจนหาย ด้วยแผนโบราณของเราแล้วก็ ให้ยาหญ้าไอ้หญ้าแมวให้กินทุกวันเลยเนี่ย อืม คุกคุกคุกอือหือได้กินได้เขารู้เลยเนี่ยว่าเป็นหญ้าของเขาเนี่ย มีเยอะเลยที่บ้านเราหญ้าแมว พอเขาไม่สบายเขาก็จะไปกินแหละ เด็ดให้เขา อ้าวมีลาบมาลูกไม่ลาบมามีลาบก็กลัวอะไรก็ไม่รู้แคมเอาให้น้องอันดิ ให้น้องอันเร็ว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 ดูมาย่องมาแล้วย่องมาเลยคนสวย สาวแก่ประจำบ้าน อยู่มาหลายปีมาก นั่นนั่นโอ้ยมีความสุขนั่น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  อืมได้หญ้าแมว อือหืออือหือ อือหือ ให้ให้มีลาบอันนึงสิเนี่ย แจมพูดรู้เรื่องไหม ให้มีลาบอัน เร็ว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  อืมชอบบททุกตัวแหละรู้ว่าเป็นหญ้าของเขาอะ นั่นนั่นนั่น <laughs> โอ้ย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 ดีใจดีใจ อือหือ กอดรัดฟัดเหวี่ยง อือหืออือหืออือหือ นั่นนั่นนั่น อือหือ ได้กอดได้ฟัดมอมเลยค่ะโอ้ยอร่อยของเขาแหละ อือหืออือหือ